ก็สวัสดีนะครับ นักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับ เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครอื่นนะครับ ก็คือเสียงของอาจารย์เติ้งนะครับ จากหมอดูทองคำนะครับ ในวันนี้ครับผมได้จะนำคลิปนะครับที่เกี่ยวข้องกับ Robot Hardcore นะครับนำมาให้ดูนะครับ หลายท่านสนใจในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของ robot นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมมี robot อยู่สองตัวด้วยกันคือหวานเย็นแล้วก็ Hardcore นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ run กำไรได้ตามปกตินะครับ แต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่จะนำมานำเสนอเนี่ยนะครับไม่ใช่ robot ธรรมดานะครับ เราเรียกว่าเป็น Hardcore Make to Order นะครับมันหมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมเคยให้นักลงทุนเนี่ยลงทุนอยู่ที่ ห้าพัน เหรียญกับ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ บางครั้งก็ไม่ตอบโจทย์นักลงทุนรายใหญ่นะครับที่มีเงินจำนวนเยอะนะครับ และอยากได้ผลตอบแทนที่เยอะตามมานะครับ วันนี้ครับเราจึงได้นำเสนอครับ Robot Hardcore Make to Order นะครับ โดยเริ่มต้นเงินครับที่ สามหมื่น เหรียญนะครับ หรือประมาณ เก้าแสน บาทนะครับ สังเกตดีๆนะครับว่าผมเนี่ยนะครับ start lot ในการเทรดเนี่ยครับเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตนะครับ หรือเทรดแค่ประมาณ ยี่สิบ บาทต่อบาททองเท่านั้นเองนะครับ และเดี๋ยวเราจะดูกันว่านะครับผลที่ตามมาครับจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมเทรดนะครับด้วยทองคำนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง สองพันสิบแปด นะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งเป็นของปีที่แล้วทั้งปีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ รอให้โปรแกรมประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราดูว่า สุดท้ายนะครับ ผลตอบแทนที่ได้ครับ ด้วยเงินจำนวน สามหมื่น เหรียญนะครับ แล้วเทรดเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตครับ ผลจอมเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้คือเริ่มประมวลผลแล้วนะครับอ่า ผมจะเริ่มขยับให้เห็นนะครับนะครับ จะมีการซื้อขายแล้วนะครับอ่า นะครับ มันก็จะไปอย่างนี้นะครับ เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ นี่คือหน้าตากราฟนะครับ ก็คือจะเริ่มขึ้นมานะครับ นี่ก็คือจำนวนออเดอร์นะครับที่เกิดขึ้นนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปเร็วๆเนาะอ่าผม skip to ข้ามไปเลยนะครับ จะได้เห็นผลนะครับ ผมข้ามไปเลยนะครับอ่าไปดูประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับว่าตั้งแต่วันที่หนึ่ง เดือนหนึ่ง สองพันสิบแปด จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบสอง สองพันสิบแปดเนี่ยหนึ่งปีเต็มๆครับถ้า run กันจริงๆแล้วหนึ่งปีเต็มๆครับผลตอบแทนจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับย้ำนะครับ robot ตัวนี้ไม่ใช่ Hardcore ตัวปัจจุบันที่เทรดอยู่นะครับแต่เป็นตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่า Hardcore Make to Order นะครับก็คือตอบโจทย์นักลงทุนเลยครับว่าท่านจะลงทุนเท่าไหร่ก็ตามครับสตาร์ทที่ สามหมื่น เหรียญครับจะไป สี่หมื่น เหรียญ ห้าหมื่น เหรียญได้หมดนะครับผลตอบแทนก็ สูงขึ้นตามลำดับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับรอผลประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับผมให้ดูกราฟนะครับนี่นะครับนี่คือกราฟนะครับที่มันกำลังประมวลผลนะครับนี่คือที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ว่าครับตั้งแต่ต้นปีครับมันขึ้นทะแยงเป็นสี่สิบห้าองศานะครับ ดูตรงนี้นะครับเงินต้นท่าน สามหมื่น นะครับปัจจุบันนะครับเดี๋ยวผมบิดกล้องให้ดูนิดนึงนะครับปัจจุบันครับ ขึ้นมาที่ระดับ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ด เหรียญนะครับเห็นคงเห็นชัดนะครับเห็นไม่ชัดไม่เป็นไรครับอ่ะผมไปให้ดู report ครับออกมาครับ นะครับจากเงินต้นนะครับที่เราบอกว่าเราสตาร์ทกันที่ สามหมื่น เหรียญนะครับเห็นชัดเจนนะครับ สามหมื่น เหรียญนะปัจจุบันครับพอ run ครบหนึ่งปีครับผลออกมาครับ อยู่ที่ หกหมื่นสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับนี่คือวันสุดท้ายของการเทรดนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบสอง นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับสำหรับ เจ้า robot ตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่า Hardcore Make to Order นะครับอันนี้ก็คงมีโชว์ให้ดูแค่นี้นะครับถ้าเกิดใครสนใจยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมทีหลังนะกันนะครับที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับหรือว่า ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับเติ้งนะครับ T Thailand ครับ E ครับ R ครับ N ครับแล้วก็ G Good นะครับก็คงมีแค่นี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับจากอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ